แน่เฮ็ดอีหยังนั่น
คืออะไรเจ๊มาถึงมันอะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ว้ายฝันดีเนาะ
ฮะ
ปาดฝันตอนใดอีก
เออ เมื่อคืนนี่แหล้ว
ฮะ
มื้อคืนฝันอีก
แม่น
มาฝันดูแต่อันนี้
เอาเพิ่นสิให้โชคเนาะ
บ่
ก็ฝันตั่ว
ว้า
คันบ่บอกก็ย้านพลาดว่าติ
ฝันมาจังไหนเจ๊ยังไงถ้ามี
แม่น ว้ายไปแล้วว่าไปกับหมู่นี่แหละคือจั่งอยู่ใน
เออ
อืม
ถ้ำแหม
อืม
เพิ่นละว่าอั่น กูเห็นมึงอั่นบ่มีเงินมีทองกูสิให้โชคใหญ่มึงนี่เพิ่นว่า
ว่า
ฤาษีนี่องค์นี้บ่ไปเข้าฝัน
แม่น
ในความฝันเป็นองค์แบบนี้เลย
องค์แบบนี้เลย
ปาดได้ด่วนเลยแมันบ่สุดนี่
ได้ด่วน เพิ่นให้มาเลย
เอ้า จังไดจังไปฝันเกี่ยวเพิ่นเนาะเจนุชบ่แม่นเพิ่นเดียตนว่าเจ้าเจ็บแขนบ่
โอ้ย สงสัยมั้ง จั่งใดนอนอยู่ฝันเห็นเลาเสยแหม
อืม เอาก่อนอื่นต้องอันเจนุชขออธิษฐานขอนำปู่ฤาษีว่าให้เลขสุดนี้เข้าไป
บ่เคย
ขออธิษฐานขอก่อนอันเพราะว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เด้นี่ ตั้งจิตขอก่อนเด้อเจนุชอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่ได้ฝันเห็นปู่บ่ได้จับบ่ได้บายปู่เด้ ขนคิงลุกเลยพี่น้อง
อืม
บาดนี้ เจนุช ปู่เพิ่นมาเพิ่นมาชุดแบบนี้เลยบ่
เพิ่นมาสุดนี่เลยสุดลายจั่งซี้เลย
เจนุชเคยบูชาเพิ่นบ่แต่เก่า
บ่เคยเห็นนะ นี่ครั้งแรกเด้อนี่
อืม
ฝันเห็นท่านเลยเหรอครับ
บ่เคยจับบ่เคยบายเพิ่นแม่นบ่
แม่น บ่เคยจับบ่เคยบาย
อื
ครั้งแรกเลย
โอ้
ม
ครั้งแรก
เพราะว่าเจนุชฝันว่ารถบินบ่ที่แรก
มันบินแรงโพด
บินแห้งโพดเจ็บคิงเลยแม่นบ่
อืม เจ็บหลาย
เจ็บหลายบ่เอาฮอดเลข
บ่เอาฮอดเลขฮอดเบอร์เลยบ่เอาหยัง
ไข้แน่ไปค่ะเอาว่างก่อนก็ได้เจ
มา
ก็ไคอยู่
นุชสิปวดแขนเอาให้โอปอเพิ่นถือ ค่ะเพิ่นยกมาให้เบิ่งเนาะค่ะว่าปู่ฤาษีองค์นี้ล่ะ
โอ้ คือหน้าตาเป็นอย่างนี้
ปกติก็เจนุชบ่เคยไหว้บ่เคยจับเคยบายเพิ่น
บ่เคยจับเคยไหว้เพิ่นจักเที่ย
อืม ในความฝันนั่นเพิ่นเขียนเลขเป็นโตเลยติ
บ่เพิ่นเขียนให้เลย เขียนให้เป็นโตโตเลย
บ่ เจนุชเลยแบบ ว่าสิบ่บอก
ว่าสิบ่บอกอะล่ะมันก็อดบอกบ่ได้คือเก่า
หามันมาหันบ่
แม่น
มันเป็น3ตัวบ่เจหรือสอง
สามตัว
อุ้ยซื้อง่ายอยู่เดิ3ตัว
บอกเพิ่นบอกแค่สามตัว
เพิ่นบอก3ตัว
แม่น
เอ้าเพิ่นบอกตัวใดแน่เจนุช
932
อืม
เนี่ย แค่นี้มีแค่นี้เพิ่นบอก932 กับ4
อืม
432
ไหนยก
สองตัว
หน่อยครับผม
สองชุด
นี่
ไหนยกโชว์หน่อยครับเจ๊นุชอ่า
เออนี่เด้
ว่าเขียนเป็นตัวจังสี่ได้บ่
โอ้
แม่นเพิ่นให้จั่งซี้เลยมาเลย
อ้าวเลข3คือมาแห้งแต่32บัดตานี้
อืม
อา
เจนุชจังใดจังอันเพิ่นจังมาเขียนให้เจเนาะ
โอ้จั่งใดบ่เคยสัมผัสกับเพิ่นจักเที่ยจั่งใดมันคือสัมผัสเฉย
โอ
เพิ่นก็มาบอกเลยเพิ่นก็มาให้
้ยบอกด่วนๆชุด 3 ตัว
อืมมาขอหน่อยครับ โอ
ว่าสิบ่บอกอะล่ะ
้
ก็เลยเออ
ไปพ้อปู่ฤาษีอยู่ไสค่ะในความฝัน
ในถ้ำ
ปู่ฤาษีในถ้ำ
แม่น
เจนุชเข้าถ้ำบ่
เขาทำไปคนหลายหลาย คนหลายแล้วก็เลยไปนั่งอยู่นำเพิ่นน่ะนะไปนั่ง
อืม
นบมืออยู่นำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยบอกว่า สิให้เลขมึงเด้อว่าซั้นเพิ่นว่าเอ้าเลาว่าอิหยังเลาว่า
เออ
ให้สามตัวไปเลยเลาว่า
อ
บอก
ื
มันบอกแค่นั้นเพิ่นก็เลยบอกให้เขียนให้เลย
ม คือปกติเจนุชนี่ก็ บ่ค่อยได้ไหว้ปู่ฤาษี
บ่
งวดนี้ล่ะสิได้ไหว้ปู่ฤาษี
สงสัย เพิ่นสิได้ไหว้อีหลีนั่นแหละ
<laughs> สิได้ไหว้อีหลีเด้นี่จั่งใด
<chuckles> อยู่ซื่อก็จับเลาขึ้นมาเนาะฝันเห็นเลาเฉยแหม
เออฝันเลยบัดองค์เดียวกันเลย
เออ องค์เดียวกันนี่แหละ
โอ้
เมื่อคืนนี้เหรอครับเจ๊
เมื่อคืนนี่
ย
ล่าสุดเลยนะ
ล่าสุดเลย
อืม
โอ้
ที่แรกก็ว่าสิบ่บอก
แม่นว่าสิบ่บอก
แต่ว่าคันบ่บอกคันมันออกนี่ก็สิว่าถูกหลังไมค์ดิ
แม่น
เป็น3ตัวเลยแม่นบ่
สามตัวเลย
เพิ่นยื่นเลขให้บ่หรือเพิ่นเขียนให้หรือจั่งใด
เพิ่นบอกเลยนี่เอาไปเลยนี่เขียนให้ใครเขียนให้ก็ยื่นให้ใส่กระดาษให้เลย
มันเป็นแผ่นแบบนี้เลยบ่ได้จื่อได้เลยถ้าไป
เออให้ นี่กูให้ แม่นกูให้มึงผู้เดียวเด้อเลาว่า
อืม
อ้าว บาดนี้ทะเบียนมอเตอร์ไซค์เจนุชตัวใดก็ฮึ ที่ล้มนะ
8433
เอ้ามันก็มี43อยู่เด้เนาะ
อืมแม่น
อันนั้น33อันนี้32
เออ
หรือเพิ่นสิว่าให้ลงแต้มหนึ่งบ่ฮึ
บ่แน่เพิ่นอาจ จะลงก็ได้อาจจะลงหรือ
มันคือเป็นจั่งซั้น
สิขึ้นหรือลง
32นี่เรียงกันเลยแหมเจ้
เอา ขออนุญาตถามเนาะเจนุชเนาะตอนช่วงเจนุชฝันนี่คือเป็นรูปปั้นหรือว่าเป็นฤาษีไปเลยหรือว่าไง
เป็นแบบฤาษีไปเลยเป็นฤาษีแต่ว่าเป็นไต้ผ้าแบบเดียวกัน
อืม
โอ้
สีแบบนี้นะ
มีหงอนจั่งซี้บ่
แม่น อยู่ในถ้ำ
อืม บ่เคยฝันจั่งซี้
ก็คือว่า
บ่เคยฝันมาก่อน
จะให้เลขอย่างนี้แหละครับ
เพิ่นเข้าไปว่ากูจะให้โชคมึงเลาเว้าแค่นั้น
โอ้
เขียนเลขให้เลย
เขียนเลขให้เลย
บ่เว้าหลายเลย
บ่เว้าหลายเลย ฤาษีองค์นี้
บาดนี้ โอ้ไหว้ฤาษีนี่เราไหว้แบบใดน้ำส้มน้ำแดงคือเก่าเลยเนาะโอปอแม่นบ่
เออ อืม
เพิ่นคือสิให้โชคอีหลีแหละเนาะ
อืมขนคิงลุกเนาะเจ้เนาะ
ว้าย ก็เลยว่าฮ้วยตื่นขึ้นมาฮ้วยคือฝันเห็นฤาษีเนาะเนาะ บ่เคยเห็นฤาษี
อืม
ไม่เกิดมานี่เคยฝันเห็นแบบนี้ไหมครับเจ๊
เที่ย บ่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 เคย
โอ้
อืม
สงสัยเพิ่นอยากให้บายเพิ่นนั่นล่ะ
สิมาเน้นบ่ ว่าเจ้ปล่อยบ่ถูกให้ลงแต้มหนึ่งบ่ฮึมัน 33แหมเจ้ปล่อยนั่น
แม่น นั่นล่ะแม่นอยู่ให้ลง
ท้ายมันน่ะ เอ้าอันนั้นมัน433แม่นบ่8433
433
อันนี้
8433
อันนี้ไม่ใช่อันนี้432ลงแต้มหนึ่งเลยเด้
432
เออลงแต้มหนึ่ง
ป๊าดคือบังเอิญแท้เจ้
เพิ่นให้ลงแต้มหนึ่งเอา
บังเอิญอีหลี
เพิ่นเขียนให้เลยเหรอครับ
เขียนให้เลย
เอามาเบิ่งอีกรอบแหน่โอ้ย
ตัวหนังสือแดงหรือว่าดำหรือยังไงครับเจ๊
อันนี้สีแดง
ลืม
สีแดงว่ะ
แต่ว่าทางเทิงนี่เป็นเก้าเนาะ
เพิ่นเลยย่างมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นมานี่ว่าซั้น ปู่สิให้เด้อว่า
แต่ว่าอันท้ายมันนี่32คือกันเพียงแต่ว่าเลขหน้าบ่คือกัน
ตัวใดว่าน่ะ แม่น
เจนุชเลยอยากบอกแฮง
อยากบอกกันแหล้วเนาะ
อืมอืม
ย้าน คือว่าอยากบอกความอยากบอกเนาะ
อืมอยาก
อืม
ก็บ่อยาก
บอก
มือก็ยังไม่หาย
บอกตอนแรกเลย
อันเพิ่นรถล้มแต่ว่าทะเบียนนั่นท้ายมัน433
<laughs> เอา ครับ
เจ๊นี่บัง
บาดเมื่อคืนนี่
บัง
432แขนนี่ยกบ่ค่อยได้บ่ค่ะเจ๊
บ่สะดุดปานใด
อืมบ่สะดวกปานใดแม่นว่า
อืม
เอาบอกด่วนๆค่ะ จดไว้932 432 3ตัวไปเลย เลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่ก็ได้แล้วเนาะเจเนาะมันมีหลายรางวัลอยู่เด้เนาะ
แม่น หารางวัลอยู่
ก็บ่แน่หรือว่าสิออกล่าง32ก็บ่จักเจก็ย่างพลาดคือกัน
<chuckles>
ก็ฟ้าวบอกเลย
ท่านได้บอกชื่อไหมครับเจนุช
อือ เพิ่นบอกจั่งใดล่ะเพิ่นบ่เอ่ยชื่อเดะแต่ว่าเห็นแต่
อืม
โอ้
รูปเพิ่นรู้บ่รู้ว่าชื่อ
อืม
รู้แต่ว่ารูปเพิ่น
เป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้ผ้าลาย
ทั้งเจนุช
โอ้
เขียวแบบนี้แหละ
อืม บัดนี้แขนไปจั่งใดยกอันเปิดให้จักหน่อยแหน่อันเพิ่นสิเหลียโตนเปิดเสียแม้
นี่มัน
ไม่ใช่เออโห
ว่าล้มอีหลี โอ้เฮ็ดจั่งใดคือเขียวเหงาเขียวกว่าเมื่อวานตัวเจนี่
ธรรมดาเออ คือแดง
โอ้เจ๊
เฮ็ดจั่ง
ออกแดงเหรอ
ไข้แน่ล่ะบ่
โอ
เจ้าคือบ่อันนั้น
้
เอาแนวเอาต้มไข่ประคบในตีน้ำร้อนเอาต้มไข่
อืม
มื้อแลงก่อน
เอาให้หายเร็วๆด้วยเจ๊เด้อสงสัยปู่ฤาษีท่านจะมาให้โชคเนาะ
อืม เพิ่นสิเหลียโตนเจ้าติ เจ็บจริงเลยนะนี่
อืม
โอ้
อืม
ไสเขาเจ้ามาจอบเอาเลขข้างหัวติ
เฮ้ยเขามาขอเลขวะเจ๊
มาเอาอยู่ข้างหัวได้ติเจ้
โอ้
อืม
เอา
พอดีละ
สงสัยเพิ่นสิอยากให้เพิ่นอยาก ให้เพิ่นอยากให้อยากได้หยังบุนี่
ครับ
ก็สิพอผลไม้บ่ฤาษีก็สิกินหมากไม้เด้
แม่น แม่น
เนาะเพิ่นอยู่ใน
เพิ่น
อืม
ถ้ำในป่า
อยากได้
จำศีลเนาะต้องกินผลไม้
เพิ่นก็สิว่า
ของคาวนี่เพิ่นบ่เอาเนาะเนาะ
เพิ่นก็สิว่าคือบ่ได้กินน้อสิว่า เอากันน่าสิว่าน่ะ
อืมซุเที่ยบ่
ครับผม
บอกกันน่าสิว่าล่ะ
ได้เลี้ยง บ่ได้เอิ้นบ่ซุเที่ย
อืม
บ่ได้เอิ้นยาก มื้อผู้เที่ยบ่ได้
มื้อนี้
นุชนะครับผม นะฮะฝันว่าปู่ฤาษีมาให้โชคนะครับ ด่วนเลยนะครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ